สบ,บายดีทุกคนคลิปนี้มันเฮาพาทุกคนมาอยู่ที่สถา,านีรถไฟลงขอบางเนะซึ่งจุดที่เฮายืนอยู่ตอนนี้จะเป็นทางเบื้องทึงก็คืออยู่ทางด้านหน้าของสถา,านีรถไฟลงขอบางนั่นเองโดยคลิปนี้เฮาจะให้ปเป็นคลิปสั้นๆคือจะพาทุกคนมารลเบิ้งบรรยากาศหรือามาเอ้นว่าเป็นการเลาะเบิ้งแต่ละจุดของสถา,านีรถไฟลงขอบางนี่ว่าคนมีองค์ประกอบอย่างแรแต่ว่าจากที่เฮาเห็นนี่ทุกคน อันนี้ว้าจากความรู้สกคือเทอร์มิตทเดีได้มามันจากที่เขาเบึงนี่มันจะงามกว่าสถานีรถไฟครนหลวงจรจัำเนาะอันนี้มันเป็นมุมมองสำหรับส่วนโตเนาะงามหลายเพิ่นจะมีเป็นเป็นแบบเป็นสั้นขึ้นมาทางสถานีจะสูงขึ้นให้บริกรแล้วคนจะมีคันใดลงคันมีคันไดลงคันทางเบื้องลุ่มจะมีเป็นรถตู้เนาะก็ะคือจะเป็นรถตู้ประจําทางของเพิ่น ตอนนี้เขามาเขายังบอกได้ไปจองรถตู้เดียวรีวิวสถานีให้ทุกคนเบ่งก่อนแล้วเขาจะขึ้นรถตู้ไปทางตรงงางเพื่อที่จะไปท่องเที่ยวแล้วทุกคนแต่ตอนนี้เขามารอบเบ่งบรรยากาศํำกันก็คือตอนนี้มันเป็นเวลาหกโมงแล้วคือเรามาเที่ยวสี่โมงเที่ยวอาจากันคนลงจังคือมอสพี่มันเวลาห้าโมงหรือว่าส nice ิบเจ็ดโมงแรกแล้วเนาะห้าโมงห้าสิบนาที ดูทางสองเบือเ้องจะมีเป็นอันนั้นทุกคนจะมีเป็นลิบสําหรับผู้ที่เอาเครื่องหนักหรือว่าคนพิการอาจจะจะลงริบเนาะจะมียู่สองเบื้องเพราะงนั้นก็จะมีอีกเราจะเห็นว่าเป็นตึกน่าจะเป็นตึกอบอนที่พักของพนักงานเพิ่นสำหรับสหานีรถไฟล่องหอบางนี่จะหูึกวากว้าวงไงล้วก็งามล่ทุกคนโอเคทุกคนเนเขาเขาไปเบ่งแต่เราจุดแต่เรามองของเพิ่น่า องค์ประกอบมันจะเป็นจังไหนเดี๋ยวเราสังเกตกันเพราะว่าตอนนี้เรายัางบอกว่าขายปียุสแอน่าจะามิบนบริเวณนั้นเดี๋ยวเา่าถ่ายล้มลอยทุกคนเพิ่งเนาะเขาเห็นว่าติ๊กาจามินบนจองปีแล้วบองทีเขาสถานีบองเช็คอินเขาสถานีจะามิบนบริเวณนี้เนาะส่วนบริเวณทางออกที่เาออกมาเมื่อกี้จะออกมาพุ่นเนาะสหราพยายี่เดินทางมาแต่ทางแขรงอื่นจะมาลงที่นี่จังได้ออกทางบางนั้นเดี๋ย่าทายทุกคนรอตั้งแต่บริเวณนี้ไปฮอดฝนเลย จะงามล่าทุกนเราจะมีมองทางขึ้นมานี่ยจะเป็นเวลาเพินมีเครื่องหนักเมีย่ยงเนาะเ้าจะเอารถขึ้นมาได้ประมาณนี้แล้วก็จะเห็นว่าเป็นันสถานีมันจะมีหลายองค์ประกอบบริเวณนั่นตามที่เราเบิรงน้ี่้ายๆก็จะเป็นบนบนที่บนอ,อ่าวอันก็สินคามาลงนะทุกคนชานีเนาะอันถานีรถไฟลอบางนี่มันจะตั้งอยู่เขตเอานว่าเป็นเขตนอกจะอยู่ห่างจากตัวเมือง หลายได้แล้วทุกคนเดี๋ยวบอลคายปีตอนเอาเช่นเราปัจจุบันนี้เพคนแก่กำลังเปิดคายปีที่เขาจะให้ทุกคนเบิ่งเวลาเพคนเปิดคายปีหรือเปิดในจองปีเวลาเปิดให้บริการจะเปิด8ปดโมงสี่สโมงแล้วกรับจะเปิดเวลา17บเจ็ดโมงห้าเกาโมงสามทุกคนตอนนี้นี่แมนบรรยากาศ ของผู้โดยสารที่กำลังเข้ามาซอกจองปีเนาะโอเคทุกคนเพิ่อเปลี่ยนเวลาเ่ากาแฟวฟาที่จะเข้าไปในเมืองได้เพราะว่าตอนนี้เวลาหกโมงแล้วเนาะพยายามที่จะเลาะให้เห็นบรรยากาศโดยรวมอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับห้องบีพี่คล้ายๆกับแบบที่ยูอันนักลงจานคนแต่ว่าม่งเห็นบนติดปายเนาะจะเป็นประตูทางเขาได้ ทางลงขั้นใดมีลิฟต์มีอย่างต่างๆอย่างนั้านในเนาะไอ้โมเสาก็จะเป็นเสาแบบเพิ่นใส่สีแบบคือใหม่เลยทุกคนแบบเพิ่นจะใส่แบบสไตล์โลหะบางเนาะจากที่อ่าเบิรงนี้มันจะเป็นสไตล์โเฮาบางผสมผสานกับทางวัฒนธรรมจีนเนาะสำหรับท่านี้รถไฟโเฮาบางนี่เดี๋ยวให้เฮาให้ทุกคนเบิรงทางด้านในก,ก่อนเนาะ โอเคเนาะตอนนี้อยู่ทางด้านไหนแมนผู้โดยสารกําลังมาทาเกียมที่จะขึ้นรถไฟล่าเนาะเพราะว่าเฮาหากักกระลงเมื่อกี้ประ,ะมาณห้าโมงห้าสิบก่าทีซึ่งเป็นน่าจะออกต่อเนาะเดี๋ยวเฮาขี่เบิงว่าเพิ่นออกจกังหวงอ๋อเวลาสิบแปดโมงสามสิบเป็นจะออกอีกเนาะมันจะมีเวลาด้านใน,น,น,นประเทศไทยอาจจะบ่แจ้งไปไหนเพราะว่าเฮาวไทยส่วนแบบย,ย้อนแสงกับตะเวนท่นะ เดี๋ยเพิ่งบริเวณบนพิ่นเซ็กอินว่ามันจะแตกต่างจากเราเขาลงจันบอเนาะนเดี๋ทุกคนอันนี้จะเป็นบนเซ็กอินเนาสำหรับสถานีรถไฟรอาบ้างเพิ่จะมากวดปีเรากวดเอกสารอยู่นี่กดปีกดเอกสารอยู่นี่แล้วจะมีมองสแกน มันแยาครับทุกคนว่าตะเวนมันส่องมาทางนั้นเนาะอาจจะบม่เห็นแจ้งนี่นี่ไทยบริเวณให้ทุกคนเบิ่งเนี่ยทุกคนบอนนี้จะเป็นบอนที่เพิ่นกวาดกระเป๋าหรือว่ากวาดสิ่งของที่นําเข้าไปในทางด้านในสถานีก็คือจะกวาดอ่าจะมีเป็นแอลกอฮอล์เพื่นกระห้าบอลเขาแล้วก็เป็นอาวุธเสือกสงครามเป็นพวกมือพวกอย่างเนาะเพื่อนจะห้าบอลเขามีดผ่าคือกัน ตอนนี้คนเริ่มออกไปเบิกแล้วนะเพราะว่ารถไฟจอดเวลา,า5โมง50ตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงแฟนนาทีแล้วบริเวณทางนี้จะเป็นมองทางออกสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางมาลงรงไฟาบางจะเดินทางนะออกมานี่เป็นจากกวดปีอยู่บริเวณนี้เราทุกคนเดอเป็นจะมีปลาอยู่นี่ มีป้าจะบอกห้องห้องการรักษาความปลอดภัยบอนขายปีบอนทารถนอ,อสีประมาณนี้ที่เยามาเบิ้งลิฟตลิฟอยู่นี่นะทุกคนโอเคอาจังสีตงแต่หอจะเอาเครื่องลงไปเลยนี่น,นี่ขอบกว่าดท้ายอย่านี้ไปพาทุกคนลงไปเบิง้งบางรุมเลย คนน้อยกับขัดเพราะว่าฮอนยามพนสีกินเข้าแล้วเนาะโกู <c oughs> ดูกระเป๋าลงท<อ>ุกคนเบิง้งกับอ่ากระเป๋าซองน้อยนะเนาะเบิ้งหนึ่งจับกระเป๋าเบิ้งหนึ่งถ่ายคลิปก็ <c oughs> ร่างลำบากเนาะเจ๊ได้กระฟากทุกคนก,ก็ไลค์ก็ซับซากเพื่อเป็นกำลังใจให้เราไดคลิปต่อไปนะทุกคนอันนี้เราจะลงรีบเพราะว่าแขนบิางเดียวเฮายกกระเป๋าบลอล มม้เพนจะมีมองคันด้าางลงอยู่ฮแลากาจะมีลิฟต์อยู่นี่สำหรับคนพิการแล้วกาผู้ที่มีเครื่องหนักนะก็ลงลงไปนี้ขึ้นมาเล่งามเลยทุกคนฮาบเบิ้งยูพีลงไปนะอันนี้จะเป็นเรียกว่าสันถึงประเทศเป็นลิฟต์อ่าใส่แก้วส่วนลิฟแก้วใสใส เอเมย์หอบลากกระเป๋าสองนวยส่องนวยแบบง่ายเลยว่าเครื่องจักอันนี้ก็เต้านมยังเด็กน้อยอันคนน่อยมานำกดสันไหมกดลดีกดลบหนึ่งไหมสันหนึ่งกดสันพูถึงชันถึงบนไซส์ชันหนึ่งทุกคนตัวสันลุ่มมีบนใจสชันใช่เป็นลบหนึ่เนาะ ใช้ประตูแข่งนีคข้างนี้พี่ข้างล้างข้างล้างอุบอก่อ้ยฟาไปใชอุ้ยนกกระเป๋าแล้วต้องใส่แส้ขาดสวยตอนนี้เราต้องไปหาซื้อปีก่อนตัก่อนก่อนที่จะ